กำลังไปเพื่อนกำลังไป ไม่แตกหรอกแค่นี้แต่ฉีน่าจะดักเรานะ ดักหรือเปล่าดักจริงๆด้วยฮะทุกคน มาดิมาดิมาดิเอาเลยคิดว่ากลัวคิดว่ากลัวฮะ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิแตกไปดี เอา อ๋อเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น <laughs> มาดิมาดิมาดิโอ้ flicker นี้ไปแล้ว ไต่ rank กันต่อนะ วันนี้ก็เอา ลิปโป้มานะเจอทางด้านของฉี ต้นเกมน่าจะสู้ไม่ได้นะเนี่ย แล้วก็ต้องรอ ulti หน่อยแต่ <laughs> ถ้า ulti เรามาแล้วไอ เขาอาจจะได้ดาบตัดเลือดแล้วก็ได้ ลากวับแดงออกมาก่อนนะกันโดนป่วนโอ้โห flicker ใส่เลยแต่เราน่าจะได้นะ โอเคป่าเราได้ไปนะแต่ว่าเขาได้ first blood ว่ะ เงี้ยวโอ้ช้าไปว่ะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปแท็กกลาง ต่อละกันนะเพราะว่าเพนเราขึ้นไปบน โอ้ยโอ้ยเพน เฮ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ โอเคไม่มีเพื่อนฉีอยู่ล่าง โอเคไม่น่ามีใครมาป่วนนะฮะโอเคเพื่อความแน่ใจลากออกมาอีกรอบก็ได้ รองเท้าซีซีมาแล้วฉีนี่ไงว่าแล้วว่าแล้วโอ้โหเปิดก่อนเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นเพื่อน มาดีก็มาดี แพนด้าแพนด้าโอ้มันสไลด์แล้วเพื่อน ด้าโอ้โห flicker หนีไปแล้ว แต่เขาเสีย flicker นะฮะต่อไปเรา แน่นอนต้องชิ้นนี้อยู่แล้ว ฉีน่าจะแอบอยู่ในป่านี่แหละทุกคน นี่ไง รอแป๊บนึงนะ ulti พี่จะมาแล้ว แต่ ulti เรายังไม่มานะทุกคน รอดูเชิงไปก่อนแป๊บนึง ปึ๊บเอาโดน โอ้ยโอ้ยกล้าแย่งนกผมเหรอฮะฮะฮะก็มาดิมาดิดูดเลือดแรงกว่านะ บนเขาอยู่3ตัวนะเมื่อกี้ ปะจ้าปะจ้า สะกิดไป1ที แต่ว่าป่าเขาหายนะทุกคน โอเคป่าอยู่กลางนะ อันติ16วินะติ๊กบอกเพื่อนไปก่อน ดักชี้ดักชี้ เฮ้ยเข้าไปแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยวิ่งหนีก่อนเลย โอเคอย่างน้อยเขาเสียตัวแข็งนะฮะ แสดงว่าช็อตต่อไปก็คือพลาดไม่ได้แล้วนะ ตายคือตายแน่ๆ แต่น่าจะไม่มีเหลือเกินป้อมอ่ะแต่ว่ามันยังไม่5นาทีเลยเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางให้ก่อน หมดกองฮะ <laughs> ทำร้ายเพลงเกินไปเปล่าวะ <laughs> เอ๊ะเขาขึ้นเป็นอะไรอ่ะ เหมือนฉี่จะไม่ได้ขึ้นเป็นตัดเลือดหรือเปล่าวะหรือขึ้นวะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน หมด skill ไม่มี skill ล้านนกเลยเมื่อกี้ กำลังไปเพื่อนกำลังไป ไม่แตกหรอกแค่นี้แต่ฉี่น่าจะดักเรานะ ดักหรือเปล่าดักจริงๆด้วยฮะทุกคน มาดิมาดิมาดิเอาเลยคิดว่ากลัวคิดว่ากลัวฮะ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ มาดิแตกไปดี พี่มันเทพ1-1ไอ้น้อง โอ้ตาย4เลยครับผมให้มันได้อย่างนั้นเพื่อนๆป้อมนี้น่าจะได้เลยทุกคน ตีตีตี แทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะถ้ามีอันตีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคีปอึดใจไว้ก่อนเพื่อนอึดใจไว้ก่อนอึดใจไว้ก่อน ถอยก่อนนะเราไม่มีอันตินะฮะ น่าหมด skill อีกแล้วอะเสียดายไม่เป็นไรแต่เราได้ป้อมเข้ามาแล้วนะ ขอเลนล่างต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเรา ขึ้นไปสลับด้านบนนะฮะ จิ้ว ปิ้วเฉียดไปเว้ยแต่ได้ป้อมแล้วนะ ดักได้นะเนี่ยทุกคนถ้าเขาแหลมมาอีกหน่อยเนี่ย เอา อ๋อเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น <laughs> โลกเหรออย่าโลกดิ <laughs> เหี้ยกูเห็นแล้วขำว่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนเสียล่างแต่เราเอากลางเลยละกัน เฮ้ย เอาไม่ได้ว่ะ ปิดงานนี้ต้องปิดว่ะทุกคน มันอยู่นี่แหละ นี่ไงเอ้า รอดไปรอดไป เต็มหัว สักศพดิเพื่อน ไม่เป็นไรเอามังกรก่อนละกัน โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะนะเนี่ยจะเอาเหรอ โอ้คุณนายบิดหนีเลยเว้ย แต่เขาได้กลางก่อนวะเอานี่หลุดใช่ไหมเนี่ย แหมชอบจริงๆเลยรังแกคนหลุดเนี่ย <laughs> แตกไปดิ เดี๋ยวเรารอซ้อนเพื่อนนะจังหวะนี้เราน่าจะถมได้แหละป่าเขาไม่อยู่ เยอะกว่าเอ้ยถมไม่ได้คลิปหมด แต่ปิดบนได้นะเนี่ยทุกคน สปินใส่ไปเลยโอ้มาไม่ทัน แล้วจ่ายสปินไปแล้วด้วย ชึบชึบชึบ แตกไปดิ รีเลือดไม่ทันนะ damage แรงเกิน สายเบิร์ดเบิร์ดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เล่นล่างอีกแล้วเดี๋ยวเราเอากลางเลยแล้วกันนะฮะ แตกอีกแล้ว กระโดดมากล้ากระโดดด้วยเว้ย แตกแตกแตกพร้อมป้อมหายไป2ศพ ฉี่จะกล้าหรือเปล่าน้อง โอ้ย ผลักทำไมจ้าเอาป้อมแทนละกัน ใจะเย็นลูกเอ้ยโอ้ยหูยตายไปแล้ว ขึ้นเป็นชิวแล้วกันจะได้ถึกๆหน่อย อ๋อ โอ้โหติด3 skill เลยเฮ้ย อันนี้ก็เราออกเซตแท้งช่วยแก๊กยืนหน่อยนะฮะ เพราะ damage เราอะค่อนข้างจะเหลือละ วืดทุกดอก เพนเองก็ burst แรงแล้วนะแล้วก็ damage ลาวิวเองก็ค่อนข้างจะดีเลย เริ่มมีของแล้วด้วย พลังแฝงรวยนะ บอกเลยอย่าให้ได้เหลา เหลาคือรวยแน่ๆ แพะ เฉียด เดี๋ยวเราไปขวางฉีก่อนแล้วกันนะฮะ เคลียร์เลนก่อนเคลียร์เลนก่อน นั่นนะ อ้าว เรียบร้อยดีฮะ แตก <laughs> แต่กลางโล่ไปแล้วนะกลางโล่ไปแล้วนะ เฮ้ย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 ลึกไปเปล่า ขอเป็นทารอนเลยแล้วกัน แต่จังหวะนี้เราหายไปเยอะเลยว่ะ2ตัวเลยนะ มาดิมาดิมาดิโอ้ฟิกเกอร์นี้ไปแล้ว แตกไหมนะแตกไหมนะสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน อือหือ แตกป้อมนี่ก็แตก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 โอ้ยยืนมอบเลยว่ะทุกคน น่าจะจบได้แล้วนะ สวย แต่อย่างน้อยเราก็น่าจะได้ที่2แหละ อย่างน้อย assist ก็ยังดี เอาไม่ตาย <laughs> อ้าว ถอยถอยถอยอุ้ยจบไม่ได้ เฮ้ยจะโดน shutdown ไหมเนี่ย ไม่ถอยเลยเพื่อนถอยถอย แมวแมวแมวอย่าแลกอย่าแลก เฮ้ยมันตามจริงๆว่ะเฮ้ย พร้อมสู้แล้วจังหวะเนี้ย นี่รอซื้อไปดิโอ้ยโอ้โหแต่เพื่อนเราตายว่ะ ทารอนมาแล้วก่อเกิด เปิดเลยไม่ dark เนี่ย เดี๋ยวเราฆ่านกไปส่องป่าเขาก่อนเผื่อเขาดักแถวนี้ พยายามเก็บ stack ลิโป้เรื่อยๆนะตอนนี้6 stack แล้วมันจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ มี10 stack บอกเลยรัวๆปล่อย skill ได้เรื่อยๆนะ โอ้เลือดไม่ลดอ่ะเอาดิเอาดิ สวย แผะเต็มหัวกดสปรินไล่เลยจังหวะนี้ โอ้ไม่ถึง รอดไปแต่ป่าตายแทนฮะ มาดีมาดี นี่เฮ้ย สะกิดติ่งไปทันทีไม่โดน คลิปกลางเข้าหรือยัง เดี๋ยวให้มังกรตีไปละกัน ตุบ อุ้ยหายเลยแพนด้าเอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โอเคแพนด้ายังมีเกาะเกิดอยู่นะทุกคน อุ้ยจะตายไหมเนี่ย เฮือเฮือเกือบแตก โอ้ยหิวไปหน่อย ฟัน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 ดูเลือด มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโดนตัดเลือด <laughs> ไม่ไหว โอ้แต่ตัวตีป้อมเรา ตายไปหมดแล้วอะ แล้วก็เลือดไม่พอด้วยนะ ว่าต้องถอยวะทุกคน อย่าฝืนนะเป็นไปได้เอา3ทางดีไหมเนี่ย ไม่เพื่อนอย่าฝืนเลยขนาดนั้นดิ <laughs> แตก <laughs> ดูเลือดกับคีปก่อน ตีตีตีเก็บสแต็กไปเรื่อยๆ กล้าบอกโถมเลยเพื่อนโถมโถมโถม สวยผักสามแต่ก็ไม่มีชีวิตเหลือแล้ว <laughs> โอ้10 stack คือตีเร็วมาก โอ้เกือบ200เปอร์นะฮะ เราเอาตีกัน2คนก็ได้ ฮัลโหล ไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอฮัลโหลเพื่อน <laughs> เฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นแล้ววะ ทันปะวะ เฮ้ยน่าจะทันนะทุกคน 20,000 กว่าเอง โอเคเอาเราไม่เก็บไข่ด้วย เก็บเองก็ได้ ก็เกิดมาแล้วตอนนี้ได้หมดได้หมดเลยจังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวไปเองนะ แค่ไม่ถึง30วินะ รออีกแป๊บนึงอ่ะ เพื่อนใส่แล้วอ่ะ อุ้ยตายอุ้ยหายไป2เฮือ ตายแล้ว มีไข่จ้าหนีก่อนแล้ว <laughs> มันจบไม่ได้ป่ะทุกคน เฮ้ยเอาเลยเหรอใจเย็น ไปเข้ามาตายปะเนี่ยแอะ ไม่นะกูแตก โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ซื้อเคียวไม่ทันด้วย หลกพอดีหลก จบไม่ได้ว่ะ หายไป3แต่ว่าเกิดทันอยู่นะน่าจะกันได้อยู่นะทุกคนในน่าจะไม่เสียนะฮะ อันนี้ก็ลุ้นว่าคีย์บนจะดันเข้าไป3ทางได้หรือเปล่านะ แต่เกิดทันนะทุกคน น่าจะเกือบครึ่งหลอดแล้วมั้ง โอ้โดนชัตดาวเลยใครวะเนี่ย เฟฟิต มาเพื่อนมา เก็บ stack ปึ๊บปึ๊บตีตีตีตอนนี้5 stack แล้ว สวยฮะ dark หายอย่างไว9 stack 10 stack คือตอนนี้ตีเร็วมากแล้วนะทุกคน178นะพยายามเก็บ stack จาก skill เอาไว้นะ มันจะตีเร็วมาก เราปล่อย dark ล่าง แล้วก็มาเล่นด้านบน มากดดันเขาหลายๆทางนะ เขาจะเล่นยาก โอเครอคลิปบนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปดันเลนล่างมาเลยแล้วกัน อุ้ยแตกแล้วแครี่กู โอ้โหแตกซองอะไรครับเนี่ย ถอยดีกว่าไหมถอย ตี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 แตก <laughs> อุ้ยดีนะเราแยกดันลงมาข้างล่างนะโอเคอาจจะได้สักที่2ก็ยังดี <laughs> ที่1น่าจะเป็นแพนด้านะเขาไม่ตายเลยแล้วก็ฆ่าไป10นุ่น10บวกอ่ะ แต่ตอนนี้เราก็ดีอยู่แต่ไม่น่า จังหวะที่ตายนี่ไม่น่าโดดเข้าไป <laughs> คิดว่าจะเอาฉี่ได้นะก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ยังชนะอยู่ ซีซั่นนี้ก็จะเล่นลิโป้บ่อยหน่อยนะอยากให้ลูกรักติดอันดับบ้าง ไล่ไปเหรียญทอง fighter ด้วยทุกคน เดี๋ยวเรามาดู damage แต่คิดว่าน่าจะไม่เยอะเพราะว่า มันจะเป็นตัวชนเลน ซะส่วนมากประมาณนี้ก็ยังโอเคอยู่นะอุ้ยรับ damage ไปแสนนะฮะแสนนิดๆ teamfight ก็20นะค่อนข้างจะเยอะอยู่ damage ก็ประมาณนี้แหละเนาะมันก็ไม่ใช่แบบตัว damage หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะถึงจะฆ่าไปถึงกี่ตัวเนี่ย8ก็เถอะ assist ไปอีก12นะแต่มันก็ตัวแบบไม่ได้เน้น skill เท่าไหร่นะ skill มันไม่ได้แรงอะไรมากนะส่วนมากจะตีธรรมดา โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ รอติดตามชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยล่ะ รอลูกรักติดอันดับอยู่